เป็นไงบ่าวโจ้
เป็นจั่งใดมื้อวานนี่แม่นบ่
เออ เป็นจั่งใด
โอ้ย เบิ่งในไลฟ์สด
อืม
ฟินแฮงพี่น้อง น้องยูกิเพ็ญผกา ได้ไปรำถวายเสียงอยู่ศาลเจ้าพ่อแลเนาะ
แม่น อืม
อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ
บ้านเกิดน้องยูกิเนาะ เออ แล้วคนก็ไปให้กำลังใจบักหลายหนึ่งแม่นบ่
หลายหลายหลายเบิ่งจากที่เพิ่นปล่อยรูปออกมาหลังจากที่จบงานเนาะ
เออ อืม
คือคนเยอะมากไปให้กำลังใจน้องยูกิ
อืม
คนไปให้กำลังใจหน้าเวทีหลายคักพี่น้อง
แล้วก็ในกลุ่มไลฟ์สดก็เข้าไปเบิ่งหลายเลยนะ
แม่น
น้องก็ได้ออกมาโพสต์ตัวล่าสุด
ครับ
ออกมาโพสต์ถึงงานฉลอง
อืม
ยอดวิว ยอดวิวตอนนี้ก็ 1.6 ล้านแล้วเนาะเออ
แม่น
เพลงนี้
ยอดวิวเพลงฮักหล้านาพ่อแลเนาะ
ฮักหลานะพ่อแล น้องก็ออกมาขอบคุณทุกฝ่ายนั่นแหละทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุนและ
ครับ ครับผม อืม
อำนวยความสะดวกแล้วก็พ่อๆแม่ๆ FC ตัวให้พวงมาลัยให้รางวัลน้ำใจเนาะเออ
ครับ อืม
นั่นแหละ อู้บักหลายหนึ่งเด้น้องโพสต์ลงบักหลายหนึ่งพุ่น
ครับ อู้ โพสต์ยาวเนาะ
แม่นยาวแรง
อืม
แล้วก็น้องก็ขอบคุณกับพร้อมอนุโมทนาบุญที่สนับสนุนมาลัยให้กับทีมงาน
ครับ
แล้วก็ร่วมทำบุญ
อืม
ที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลในครั้งนี้โดยยอดรวม
อื
106,256 บาทคุณตัวเออ
ม แล้วเห็นว่ายอดเงินส่วนนี้ก็จะเอา
อืม
เขาเรียกว่าถวาย
ถวายที่
ให้กับเจ้าพ่อพญาแลเลยเนาะ ครับ
แล้วน้องก็บ่ได้รับค่าตัวนำบ่เอาค่าตัวเออ
แม่นบ่เอาค่าตัว
เขาหมายถึง อืม
ก็คือหักให้อาจารย์นักดนตรีแล้วก็แดนเซอร์
อา
แต่ค่าตัวน้องน้องบ่เอา
น้องบ่เอา นั่นแหละ แล้ว 24 นี้บ่าวโจ้
ครับ
น้องจะได้ออกรายการ อะไรเธอว่า
รายการระดับประเทศ
เออ
ของช่องเจ็ดสีนะใช่ไหม
ที่มีมานานใช่ที่ฉันดูตั้งแต่เด็กจนโตจน 30กว่าแล้วฉันก็ยังเบิงอยู่รายการนี้รายการเรื่องจริงผ่านจอ
อื ม อืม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  อืม เห็นอยู่ครับผมรายการดังระดับประเทศเลย
อืม
โพสต์แบบนี้นะถึงยูกิเพ็ญผกานะ
อืม
นี่โพสต์มาจังสี่พี่น้อง
ใช่ อืม
เรื่องจริงผ่านจอ
อืม
เรื่องจริงไนท์ไลฟ์วันเสาร์นี้พบกับเจ้าหญิงน้อยแห่งวงการหมอลำ
อื
ยูกิเพ็ญผกา
ม
สาวน้อยที่กำลังฮอตสุดๆ
อืม
ขวัญใจมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยูกิเพ็ญผกา หรือยูกิไหทองคำ
ใช่
ช่างเป็นสาวที่มากด้วยความสามารถตั้งแต่เด็กจริงๆ
ตั้งแต่เด็กอืม
เรียกได้ว่าฉายแววแต่เด็ก จนตอนนี้มีโอกาสมาอยู่กับค่ายไหทองฮะ
ค่ายไหทอง
มาอยู่กับข้าว
ค่ายของไอดอลตัวเองแหมเออ
อ๋อแมนครับ อย่างลำไยไหทองคำ
เออ
แอบกระซิบว่ายูกิมีเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆทุกคนด้วย
เซอร์ไพรส์มาฝากทุก อ่า อืม
อ่านต่อดูล่ะ
ยูกิในวัยเพียง 16 ปีเนาะค่ะพ่อพี่น้อง
ครับ อืม
กับความสามารถที่ชัดเจนเรื่องหมอลำผ่านประสบการณ์มามากมายตั้งแต่เด็ก
ครับ
มุ่งมั่นตั้งใจ
อืม
จนตอนนี้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นหนึ่ง
ครับผม
สามารถเป็นเสาหลักของครอบครัวรวมเป็น รวมถึงน้องก็เป็นบอสยูด้วยนะแห่งยูกิแบนด์เพราะว่าน้องน่ะเป็นหัวหน้าวง
อืมอ๋อ ใช่ เป็นหัวหน้าวง
หัวหน้าวงเพียงอายุ 16 ปีอะเธอซึ่งครั้งนี้จะมาเปิดตัวอีกหนึ่งเบื้องหลังความสำเร็จกับทีมงานที่รักและเอ็นดูเหมือนเป็นพี่
อืม ครับ
เป็นน้องที่เรียกได้ว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์ยูกินะแม่
อืม
ประสบการณ์ชีวิตให้อะไรกับเด็กวัย 16 คนนี้บ้างว่าสินะห้ามพลาดแล้วคุณจะตกหลุมรักยูกิเพ็ญผกา
อืม
รับรองว่าเต็มไปด้วยความน่ารักสดใสม่วนซื่นซึ้งกินใจและก็ได้ข้อคิดดีๆแน่นอน
ครับ
รอได้ค่ะรอติดตามชมวันเสาร์ที่
อืม
24 เวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีทางช่อง 7 ค่ะ
โอ
กดหมายเล้ข 35 ไว้เลยพ่อแม่พี่น้องรอติดตาม
อืม ถือว่าปังอีหลี
แมนสุดๆใช่
งานก็กำลังปังกำลังฮอตเนาะ ตั้งแต่งาน กระแสงานตั้งแต่อันนี้นะไลฟ์สด ไลฟ์สดไหทองคำตั้งแต่ EP 1 ที่คู่กับคุณกานต์ทัศนะ พอมา EP 2 กับสามสาวเนาะ สามสาวหมอลำสามพลังสาวหมอลำที่ติดชาร์ตแมน
แมนเมื่อวันก่อน 21 21ก็คือช่วงนี้งานน้องหลายจนเฮาเว้าข่าวบ่ทันพู้นแหละ
อืม แม่น งานหลายคัก ลางมื้อก็ 2-3 งานพี่น้อง
แม่นจนเฮาตามข่าวบ่ทันพู้นแหละ
ตามไม่ทัน เออ คนอิหยังมาปังมาฮอตคักแท้พี่น้องครับ
ฮอตสุดๆเขาเรียกได้ว่าเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำนักร้องหมอลำแล้วตอนนี้
นี่ไง ฉายาที่เรื่องจริงผ่านจอมอบให้นะ
มอบให้
พบกับเจ้าหญิงน้อยแห่งวงการหมอลำ ยูกิเพ็ญผกา อุ๊ย ฉายานี่ขนลุกเลยพี่น้องอืม
ขนลุกละเนาะแล้วเฮาบวกกับเฮาเห็นหน้าน้องเห็นความสามารถน้องมาแล้วจั่งซี้แหมเฮาก็แบบว่าฉายานี้มันสมควรแล้วที่น้องจะได้รับแหม
อื ม ๆ ๆ ๆ อืม
ที่น้องจะได้รับที่คนจะชื่นชมว่าเป็นเจ้าหญิงน้อยเพราะว่าบอกด้วยอายุน้อยๆแล้วก็ความสามารถเยอะแล้วก็ความสามารถมาตั้งมีความสามารถมีเขาเรียกว่าอะไรนะตั้งแต่เด็กกันแหม
อืม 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 มีความสามารถตั้งแต่เด็ก
มีความสามารถตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่อายุ 10 ตั้งแต่ก่อนที่สิเข้ามาอยู่อันนี้เดะแม่น
9 ขวบ
ก่อนที่จะมาอยู่กับ
ตั้งแต่
เสียงวิหคนี่เพิ่นเคยไปประกวดอันนี้ตั่ว Super Ten
ซูเปอร์เทนนั่นแหละ
ตอนนั้นแฟนคลับก็คือหลายแล้วเดะพี่น้อง แล้วแฟนคลับตามมาเยอะมากนะอืม
เยอะ ตามมาตั้ง แต่ซูเปอร์เทนเนี่ยตามมาตั้งแต่น้องยังเด็กเลยนะ9
แม่น
ขวบ 10 ขวบขวบว่าซั่นตามมานำช่องนำเพจเฮาเวลาเฮาออกข่าว่น้องสิแหม
อืม แม นๆๆอืม เพราะว่าเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกว่า
ส่วนมาก
ติดตามน้องตั้งแต่น้องประกวด Super Ten มาแข่งรายการ
แมน
Super Ten นู่น ก็แสดงว่าโอ้
แมน
แฟนคลับน้องนี่คือ
ดีใจเนาะ
หลายอีหลีอืม
หลายหลายดีใจกับน้องยูกิมากๆเลยแบบว่าน้องนี่ก็เหมือนประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วนะเพราะว่าน้องก็ยังพูดอยู่ว่าน้องยังไม่ประสบความสำเร็จมากมายอะไรจังซี่นะ
ครับ อืม ครับ
น้องก็ยังถ่อมตัวอยู่ทั้งที่งานกันหลายเบาโจ
อืม แม่น
ทั้งงานพรีเซนเตอร์ทั้งงานอะไรแล้วล่าสุดมือว่านมือก่อนมือว่านบอกอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ยังว่า
อืม
งานคู่มาอีกแล้วนะของการน่ะ
อ๋อ YK ใช่ไหม
YK ก็มาอีกใช่มันมาเรื่อยๆก็คืออย่างที่วันก่อนที่เราพูดเนาะพูดถึงว่ากระแสที่คนไม่อยากให้คู่กันใช่ไหมแล้วทีนี้
นั่นเห็นบ่ อืม ๆ ๆ ๆ กระแส drama คู่จิ้น
เมนเอาไปเอามามันแฮงมีกระแสขึ้นมากกว่าเก่า
อืม ๆ ๆ ๆ
เออ กระแสแห่งดีกว่าเก่าแหม คนก็ยังจ้างคือเก่า คนก็ยังชอบเหมือนเดิมว่าให้ออกงานคู่กัน เออ ให้จิ้นกันเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ประมาณ คนก็ยังแบบว่ายังชอบยังอิน ก็เหมือนพระเอกคู่พระนางที่เขาแสดงด้วยกันตลอดมา เออ นั่นแหละ
อาจจะเป็นคนส่วนน้อยนั่นล่ะพี่น้องที่ว่าบ่เห็นด้วยเนาะ ที่อาจจะเป็นห่วงน้อง
ใช่
เนาะ เป็นห่วงน้องกลัวน้องจะมีดราม่า แต่ว่าคนส่วนใหญ่แฟนคลับยูกิเขาเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจทั้งยูกิ เข้าใจทั้งอาจารย์ประจักษ์ชัย
แม่น
ว่าทำอย่างนี้ก็คือทำเพื่อน้องนะ เพราะว่ากำลังเป็นกระแสอยู่ แล้วเจ้าภาพหรือว่าแฟนคลับเขาก็เรียกร้องนะ
เรียกร้อง
แล้วการจิ้นกันเหมือนเราอธิบายไปในคลิปก่อนๆนี้ บอกว่าจิ้นกันบ่ได้จิ้นว่าให้ฮักกันหรือเป็นแฟนกันการจิ้นของคู่น้องยูกิกับคุณกานต์เนี่ยก็คือเป็นการจิ้นกันที่ผลงาน
แม่น ถูก
เพราะว่าพอมีผลงานคู่กันแล้ว แสดงคู่กันร้องเพลงคู่กันแล้ว แฟนคลับอินตาม แฟนคลับมักว่าเคมีตรงกัน เคมีเข้ากันเจ้าภาพก็อยากจ้าง
ใช่
พอแฟนคลับกระแสตอบรับดี เจ้าภาพก็อยากจ้าง
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น แล้ว
เฮาก็ควรที่สนับสนุนน้องตรงนี้เนาะเพราะว่าเห็นกำลังงานกำลังไปได้สวย
ถูก
กระแสกำลังดี แล้วไม่ได้มีเรื่องเสียหายอะไร เออ จังซี่แหม
ถูก
อยากจะให้เข้าใจครับ โฟกัสที่ผลงานมากกว่าเนาะ บ่อยากจะให้เอาไปจับผิดเป็นดราม่ามากมายเลยครับ
แม่น
เพราะน้องก็ตั้งใจเฮ็ดงานของน้องนั่นล่ะ เต็มที่ทุกงาน
น้องทั้งสองก็เต็มที่กันทุกงาน แล้วก็เวลาร้องเวลาอะไรทำงานร่วมกันมันก็เข้ากันได้ไง เคมีเข้ากันอะไรอย่างงี้ เพราะว่าต่างคนก็ต่างร้องเพลงเพราะ ความสามารถก็เก่งทั้งสองจังซี่แหม เออ เจ้าภาพก็เลยว่า เออ เห็นความน่ารักความเก่งของน้องทั้งสอง เขาก็เลยจ้างต่อไง ก็เลยมีงานคู่กันเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฉันว่างานนี้จะไปคู่กันตลอดเลยเด้ ฉันว่านี่
เนาะ เพราะกระแสมาดีมาก
เรื่อยๆ กระแสมาดีเลยนะ
ดูแล้วเราก็มีความสุข ฟังน้องสองคนร้องเพลงด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่า เออ เป็นโมเมนต์ที่เขาเรียกว่า เราดูแล้วเรามีความสุขเราอินตาม
มีความสุขเพราะว่าเขาร้องเพลงม่วนทั้งสองนี่แหม นี่ มื้อก่อนอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็โพสต์ว่า ยูกิ YK วางงานคุยงานโปรเจกต์โดยแม่อุ้มและก็นายห้างไห เออ วางงานร่วมกัน แม่น เพิ่นวางงานร่วมกัน
คิวงานสองคนเนี่ย
ก็เขามีงานละครพรีเซนเตอร์อะไร เขาก็มีร่วมกันอยู่แล้วแหละ เออ เจ้าภาพจ้างมาให้คู่กัน เออ ก็ต้องไปสิคะ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพใช่ไหมล่ะ อาจารย์ประจักษ์ชัยมันก็ว่าอยู่
แฮ่งเจ้าภาพจ้างมาสิแฮ่งดีครับ เฮาควรที่จะสนับสนุนน้องตรงนี้ดีกว่าเห็นน้องมีงานเยอะแล้วก็ดีใจด้วย
แม่น เราก็ดีใจ
ใช่ ในฐานะแฟนคลับเนาะ
แต่เข้าใจอยู่ว่าคุณห่วง แต่ว่าห่วงให้มันถูก
แม่น
ห่วงให้มันถูก ไม่ใช่ว่าห่วงหวงเกินไป แล้ว
แม่น
มันต้องอยู่ในขอบเขตใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็คืองานของน้อง งานของน้องๆ เนาะ เออ
ก็ต้องเข้าใจว่าน้องไปแต่ละงานน่ะ พ่ออุ้มกับแม่ตุ้ม เอ้ย พ่อตุ้ม
พ่อ กับแม่อุ้ม มาซื้อค่ายกันอีหลีเนาะ ฉันก็เคยหลง หลงอยู่เออ
ตลอด
ฉันก็เคยหลงอยู่
พ่อตุ้มกับแม่อุ้มเนี่ยก็เดินทางไปด้วยตลอด เพราะฉะนั้นแล้วก็
ใช่ ไม่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงน้องหรอก เพราะว่าแม่น้องพ่อน้องก็ดูแลอยู่เนาะ
ดูแล
คอยดูแลอยู่แล้ว กับคุณกานต์ทัศนะเนี่ยเป็นคนผู้ชายที่แบบว่า
สุภาพบุรุษ
มีนิสัยดี เป็นสุภาพบุรุษเพิ่นให้เกียรติน้องอยู่แล้ว
นิสัยดี ใช่
ฮักแพงน้องคือน้องสาวนี่ล่ะเอ็นดูน้องครับ
แม่น ถึงจะบอกว่าเป็นคู่จิ้น หรือจะว่าอนาคตจะเป็นคู่จริง เราก็สนับสนุนนะคะ
ครับผม
จังซี่เนาะ นั่นแหละ เฮาให้กำลังใจดีกว่าเนาะ
ครับผม อ่ะ
นั่นแหละค่ะ
เว้าถึงยูกิเว้าสามมื้อสี่มื้อ
แม่น ก็บ่เบิด ก็บ่จบ นั่นแหละ
เพราะว่างานหลายอีหลี
งานหลาย ยาว แต่จะรอฟังข่าวน้องนี่อีกโดนนะ จากเฮานี่ เออ อีกยาว แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพ่อพี่น้อง วันที่ 24 นี่วันเสาร์นี่เนาะ มื้ออื่นนี่ตัว 4 ทุ่มครึ่งนี่ ใช่ เปิดช่องเรื่องช่อง 7
เรื่องจริงผ่านจอครับ ใช่ กดช่องอะไรเลข 35 ได้เลย
ใช่ กดเลข 35 ช่อง
ครับ
7 35
4 ทุ่มครึ่งหรือ 4 ทุ่ม
4 ทุ่มครึ่งนี่
4 ทุ่มครึ่งนะครับผม อย่าลืมเด้อครับเด้อ
บ้านเฮาบ่มีทีวี เฮาก็เบิ่งย้อนหลัง
ออนไลน์ได้ ดูออนไลน์
อ๋อ ทีวีออนไลน์ อ๋อ มันมีอยู่แต่ว่าบ้านฉันใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อ
มันสิแบบว่ามันบ่ค่อยดีแน่นะ ทางนี้
โอเค
เข้าไปดู โอเค
ครับ
ฝากนี่ด้วยค่ะพ่อพี่น้อง ฝากติดตามให้กำลังใจน้องยูกิต่อไปเราก็
ครับ
FC น้องยูกินะคะ
ครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเฮานำแน่เด้อครับเนาะ
แม่น ให้กำลังใจเฮา
ให้กำลังใจเฮานำแน่ครับ ไป
ไปละค่ะ
มื้อนี้ไปแค่นี้เนาะ ไปเว้าเรื่องอื่นต่อก่อน
โอเค
ข่าวหลายคัก ไปละครับ
บ๊ายบาย